เราจะมีวิธีการทำใจ ยอมรับก้าวข้าม ไปได้ยังไงนะคะ เมื่อเราได้รู้ว่า เราเนี่ยอยู่ในครอบครัวที่มีสมาชิกเป็น narcissist นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะ ก็ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นก็คือเราต้องเข้าใจความจริงก่อนค่ะว่ามันเกิดกับใครก็ได้นะคะ เกิดกับใครก็ได้จริงๆนะคะ แม้กระทั่งในครอบครัวที่ดีเนี่ยนะคะ อบอุ่นเนี่ยก็สามารถที่จะเจอคนที่เป็น narcissist ได้ เหตุผลเป็นเพราะว่า มันดันเกิดอะไรที่เป็น trauma กับเขาในวัยเด็กนะคะ โดยที่หลาย ๆ ครั้งพ่อแม่ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้เกิดแบบนั้นนะคะ รวมทั้งในยุคนี้เราก็เห็นหลาย ๆ ครอบครัวที่เลี้ยงลูก ให้ กลายเป็น narcissist โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่คิดจะมีลูกจะต้องมาเรียนรู้นะคะ ว่าเลี้ยงลูกยังไง ไม่ให้กลายเป็น narcissist อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าปัจจัยต่างๆในสังคมยุคนี้เนี่ยมันเอื้อนะคะให้เราเลี้ยงลูกให้กลายเป็น narcissist ได้นะคะ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะเพราะว่า มีหลายอย่างที่เราทำไปโดยที่ไม่ได้รู้ตัวนะคะ ว่ามันเกิดบาดแผลกับตัวเด็กนะคะ หลายๆคนคิดว่าอ๋อต้องมีการทำร้ายจิตใจอะไรยังไงเท่านั้น จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ ความหมายของคำว่า trauma คืออะไรที่มัน too much too fast too soon นะคะ คือมัน too much too fast too soon แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถรับมือจัดการได้นะคะ ยกตัวอย่างในกรณีที่เด็กถูก spoil หรือเด็กถูกพ่อแม่ชื่นชม แล้วก็ให้ความรักที่เป็นแบบความรักที่มีเงื่อนไข แปลว่าอะไร แปลว่า ไม่ได้พูดตรงๆกับเด็ก แต่เด็กอะรับรู้และเข้าใจไปเองว่าฉันต้องเป็นคนที่เลิศ ฉันต้องเป็นคนที่ perfect ฉันต้องเป็นคนที่ฉลาดเก่ง หน้าตาดี มีสถานะทางสังคมดี ได้โล่รางวัลทุกสิ่งอย่าง ฉันถึงจะเป็นที่รักของพ่อแม่ ซึ่งแน่นอนไม่ใช่ทุกครั้งที่พ่อแม่พูดตรงๆ และแสดงออกตรงๆกับเด็ก แต่เด็กอะอาจจะตีความและรับรู้ไปจากการกระทำคำพูดการวางตัวอะไรบางอย่างของพ่อแม่นะคะ แล้วเขาคิดว่าเขาต้อง special เขาต้องเป็นยูนิคอร์น นะคะ ไม่งั้นเขาจะไม่ได้รับความรักนะคะ ทีนี้เด็กเราอะตอนที่เราเป็นเด็กเราคิดไม่ได้แบบผู้ใหญ่ การที่พ่อแม่ไม่รักเนี่ย แปลว่าเราอาจจะไม่รอดอะคือถ้าเกิดพ่อแม่ไม่รักแล้วเอาเราไปทิ้งอะ เราจะไม่ survive เลยนะ ถูกไหมเพราะว่า เราเป็นมนุษย์เรายังต้องได้รับการดูแล นะคะ เราไม่ได้เหมือนสัตว์ทั่วไป <laughs> เรายังเป็นมนุษย์เนี่ยต้องได้รับการดูแลเราถึงจะอยู่รอดได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เด็กรู้สึกว่าพ่อแม่ไม่ยอมรับหรือไม่รักเราเนี่ยมันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายสำหรับเด็ก มันเป็นเรื่อง จะอยู่รอดไหมในโลกใบนี้เลย มันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นสำหรับเขาในความคิดของเขานะ เพราะฉะนั้นเด็กคนนั้นทำไงล่ะนะคะ ในเมื่อเขาคิดว่าเขาจะต้อง special เท่านั้น เขาต้องพิเศษเท่านั้นเขาจะเป็นคนธรรมดาไม่ได้ ถ้าเขาธรรมดาพ่อแม่จะไม่รักเขานะคะ แล้วเขาจะไม่รอด เด็กคนนั้นก็ค่อยๆลืมตัวตนที่แท้จริงของตัวเองที่เป็นเนื้อแท้ หรือที่เราเรียกว่า true self ศัพท์ในเชิงพัฒนาตัวเองเนี่ยนะคะ แล้วไปสร้างสิ่งที่เป็น false self ขึ้นมาก็คือตัวตนที่เป็นตัวตนปลอม นะคะ แล้วเขาก็อยู่กับตัวตนปลอมนั้นมาตลอดตั้งแต่เด็กๆแล้ว10 20 30 40 50 60 ปี อยู่กับมันมาตลอดโดยที่ไม่รู้นะคะว่ากระบวนการทั้งหมดนี้ได้เกิดขึ้นกับตัวเขา นะคะ อันนี้คือตัวอย่างให้เห็นว่าจริงๆเราสามารถที่จะสร้างให้คนคนหนึ่งเป็น narcissist โดยที่ไม่ได้มีความตั้งใจไม่เคยทำร้ายร่างกายจิตใจอะไรเขาเลยนะคะก็สามารถที่จะเป็นได้โดยการที่เราให้คุณค่ากับเปลือกนอกและเรา ได้แสดงเขาเห็นว่าความรักที่พ่อแม่มีให้กับเขาเนี่ยมันเป็นแบบมีเงื่อนไข นะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะไม่เลี้ยงลูกให้เป็น narcissist นะคะ วิธีการหรือ solution ก็คือ เลี้ยงให้ลูกเป็นคนธรรมดาค่ะ <laughs> นะคะรู้สึกจะมีเพจของคุณหมอท่านหนึ่งอยู่แล้วที่มีใน Facebook นะที่แบบ เป็นชื่อของคุณหมออะไรจำไม่ได้ละที่แบบเลี้ยงให้ลูกเป็นคนธรรมดานะคะนั่นแหละค่ะ การเป็นคนธรรมดาที่เท่ากันกับคนอื่นๆในโลกใบนี้ไม่ว่าจะอาชีพอะไรไม่ว่าจะสถานะทางสังคมฐานะอะไรเป็นยังไงเนี่ย เราเป็นมนุษย์เท่ากันทุกคน นะคะ ถ้าคุณเลี้ยงให้ลูกเป็นแบบนั้น นะไม่สูงไม่ต่ำกว่าคนอื่นไม่ต้องพิเศษนะคะ เป็นคนดีใส่ใจในเรื่องของคุณลักษณะภายในอ่ะความดีการเห็นอกเห็นใจ นะคะการมีน้ำใจกับคนอื่นอะไรเหล่านี้นะคะ ลูกคุณก็จะรอดจากการเป็น narcissist นะคะ อ่ะทีนี้นะคะ นอกจากคุณจะต้องเข้าใจแล้วว่ามันเกิดกับใครก็ได้เนี่ยนะคะ ให้คุณไปฟัง EP น่าจะ26หรือ27นะคะที่พูดถึงเรื่องของ radical acceptance นะคะการยอมรับความจริง แบบสุดทาง นั่นแปลว่ายอมรับทั้งทางความคิดทางด้านอารมณ์และร่างกายของเราคือทุกส่วนของเราที่ยอมรับความจริงได้นะคะซึ่งมันอาจจะพูดง่ายแต่จริงๆมันก็ไม่ได้ยากค่ะเพราะมันมีวิธีการอยู่นะ เรา ไม่สามารถเลือกว่าเราจะเกิดมาในครอบครัวไหนและมีสมาชิกในครอบครัวเป็นใครอะไรยังไงค่ะนะคะ เราต้องเข้าใจก่อนนี่คือความจริงเราเลือกไม่ได้ถ้าทุกคนเลือกได้ก็คงจะเลือกมีครอบครัวที่ perfect ถูกไหมคะแต่เราเลือกไม่ได้ค่ะ แต่คุณเลือก family of origin ไม่ได้คือครอบครัวตั้งต้นของคุณคุณเลือกไม่ได้แต่คุณเลือก family of choice ได้ คุณเลือกได้ว่าคุณจะ มีชีวิตต่อไปในครอบครัวแบบไหน ครอบครัวที่ว่านี้อาจจะหมายถึงเพื่อนอาจจะไม่ได้หมายถึงแฟนหรือลูกหรือสามีหรือภรรยาแต่ว่าหมายถึงทุกคนที่อยู่รอบตัวคุณนะคะเพื่อนที่คุณสนิทคนที่อยู่รอบตัวคุณที่จะเป็นคนที่รักคุณแล้วทำให้คุณมีชีวิตที่ดีแล้วก็คุณก็ทำให้ชีวิตของพวกเขาเป็นชีวิตที่ดีเช่นกัน นะคะ คุณต้องมี process ในการ grieving loss คือการอยู่กับความสูญเสียที่จะได้มีครอบครัวในแบบที่คุณต้องการนะคะ แต่ถ้าเราหนีความจริงอันเนี้ยเราไม่ยอมรับเราแบบไม่ครอบครัวเรา perfect ครอบครัวเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเรายิ่งหนีอ่ะ เรายิ่งไม่ได้ดิวกับความจริงเรายิ่งไม่ได้ดิวกับการสูญเสียนึกออกไหมคะแล้วมันก็เหมือนเราฝังกลบสิ่งที่เราผิดหวังอยู่ลึกๆสิ่งที่เรารับไม่ได้อยู่ลึกๆนะคะเราก็ฝังฝังฝังแต่มันก็ไม่ได้หายไปไหนมันก็ยังอยู่อย่างนั้นนะคะ ดังนั้นเราต้องหยิบมันมาดูนะคะหยิบความจริงเหล่านี้มาดูแล้วก็ยอมรับกับการสูญเสีย เสียใจเสียอกเสียใจอะไรให้เต็มที่ไปเลยค่ะนะคะอยู่กับความรู้สึกตรงนั้น เพราะว่าการฝังกลบสิ่งเหล่านี้แล้วไม่รู้สึกกับมันเนี่ยมันไม่ได้เกิดประโยชน์นะคะมันจะอยู่กับเราไปตลอดถ้าเราไม่จัดการกับอารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้ และวิธีการจัดการคือยอมรับความจริงแล้วร้องไห้แล้วเสียใจแล้วแบบ process อารมณ์ความรู้สึกเหล่านั้นนะคะให้มันได้ผ่านกระบวนการ ว่าเราได้สูญเสียโอกาสในอะไรบ้างที่มันจะไม่ได้เกิดกับเราเช่นไม่มีโอกาสที่จะได้มีครอบครัวที่แบบที่เราต้องการไม่ได้มีโอกาสที่จะมีพ่อหรือแม่ที่รักเราได้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้เนี่ยต่อจากนี้ในการที่เราจะ make decision หรือว่าทำการตัดสินใจต่างๆในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องพัฒนาสิ่งที่เรียกว่าเป็นแบบต้องมี discernment นะคะซึ่ง discernment มันคือความสามารถในการ ตัดสินใจในเลือกในสิ่งที่ดีที่ถูกที่สุดสำหรับตัวเรานะคะ ดีและถูกในความหมายคือทำให้ชีวิตเราดีขึ้นทำให้เราเป็นคนที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นเรื่องของทักษะในการตัดสินใจนะคะ แทนที่จะตัดสินใจไปตามอารมณ์หรือตัดสินใจเลือกทางออกที่ง่ายที่สุดในเวลานั้นน่ะนะเราจะไม่เลือกเราจะเลือกสิ่งที่มันสอดคล้องกับ เป้าหมายระยะยาวของเรานะคะ นั่นคือ discernment มันคือความสามารถในการแยกแยะด้วยว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรดีอะไรไม่ดีนะคะ แล้วเราก็ต้องกล้าหาญนอกจากรู้แล้วว่าควรตัดสินใจแบบไหนเลือกแบบไหนแล้วเราก็ต้องกล้าหาญที่จะ เลือกมันจริงๆด้วยนะคะเช่น คนเหล่านี้ toxic เราก็ต้องกล้าที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์เหล่านี้ไม่ใช่อยู่ต่อนะคะ แล้วเราก็ต้องไม่ stuck หรือว่าติดแงกอยู่ที่เดิมนะคะแต่ว่าการที่เราถ้าเราเคยอยู่ใน narcissistic relationship หรือครอบครัวที่เป็น narcissist มาก่อนเนี่ยเรายิ่งจะ stuck เลยเพราะว่าเราหาทางออกไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมาเรียนรู้ในช่องนี้นะคะว่า วิธีการนะคะในการเยียวยาในการก้าวข้ามผ่าน อุปสรรคต่างๆแล้วก็ สิ่งที่คุณต้องดิวกับพวก narcissistic relationship เนี่ยคุณต้องทำไงนะคะแล้วถ้าคุณเคยมีสมาชิกครอบครัวเป็น narcissist มาก่อนนะคะโดยเฉพาะถ้าเป็นพ่อแม่หรือว่าคนที่เราต้องการให้เขารักเราเนี่ยนะคะมันก็มีแนวโน้มอย่างมากค่ะที่คุณจะโตไปแล้วไปมีคู่ชีวิตเป็น narcissist ด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระวังนะคะแล้วก็ใครที่ค้นพบว่าฉันได้ตกอยู่ในสถานการณ์นั้นแล้วแล้วก็ต้องการที่จะออกมาจาก narcissistic relationship ทั้งหมดก้าวข้ามเยียวยาแล้วก็ ดีลกับมันอย่างมีกลยุทธ์ที่ถูกและฉลาดได้เนี่ยนะคะ ก็มาเข้า Workshop ค่ะ Workshop เราจัดวันที่9กับ 10 มีนาคมนะคะ สอบถามลงทะเบียนปรึกษาได้ที่ Line @coachnida นะคะ แล้วคุณจะสามารถก้าวข้ามนะคะ ผ่าน narcissistic relationship ทั้งหมดในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามนะคะ ไปอย่างคนที่มีพลังนะคะ แล้วก็เป็นผู้ชนะอย่างแท้จริงค่ะ